สวัสดีครับ ผมเม่น Big Scooter Shop ครับ วันนี้จะมาคุยถึงเรื่องโปรเจกต์ Honda Fusion ครับ Honda Fusion หรือ เอ็ม เอฟ ศูนย์สอง เนี่ย ตอนนี้ทางญี่ปุ่นก็นิยมเอามา custom เอามาแต่งกันค่อนข้างเยอะเลยนะ กลับเข้ามากระแสกำลังมา ทั้งทำทรงคลาสสิก ทรงเรโทรนะครับ หรือทำซิ่ง ผมเห็นมีหลายแนวเลยตอนนี้ที่มานะครับ บ้านเราก็เริ่มกลับมามีคนหา Fusion มาทำเยอะเลย ช่วงนี้ที่ร้านก็มีโปรเจกต์ Fusion หลายคันนะครับ มาพูดถึงโปรเจกต์ Fusion คันที่เรากำลังจะเริ่มทำกันดีกว่า ก็ได้รถจากลูกค้ามานะครับ เป็นสภาพเดิมๆ สภาพแบบนี้เลย สภาพมาแบบนี้เลย เดิมสนิทจอดทิ้งจนน่าจะเป็นสิบสิบปีครับ ก็คือน่าจะตอนจอดเนี่ยก่อนจอดน่าจะเสียนะครับ รถน่าจะพัง แล้วก็จอดทิ้งคงหาคนซ่อมไม่ได้ในช่วงเวลานั้นนะครับ จนปัจจุบันเนี่ยลูกค้าเอากลับมานะครับ เพื่อที่จะไปต่อทะเบียนต่อภาษี แต่ว่าก็รถมันต้องติดเครื่องก่อนนะครับ มันถึงจะไปจดทะเบียนใหม่ได้นะครับ ทีนี้ก็เลยเอาเข้ามายกมาหาที่ร้าน ที่ร้านดูเบื้องต้นนะครับ จากการรื้อตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ย พบว่าหลายอย่างของตัวรถมีปัญหาครับ ก็เลยแนะนำลูกค้าว่าให้หาเครื่องรถปีใหม่ๆมา มาเพื่อสลับเครื่องยนต์แล้วก็ไปแจ้งเปลี่ยนเครื่องตอนตรวจสภาพดีกว่านะครับ เพราะว่ารถตัว Honda Fusion เนี่ยรถมีมีมีขายจนถึงปี สองพันเจ็ด เลยนะ ตั้งแต่ปี สองพัน ขึ้นมากับปีต่ำกว่า สองพัน เนี่ย มันจะมีรายละเอียดจุกๆจิกๆต่างกันนิดหน่อยนะครับ พวกเรื่อง detail เรื่องต่างๆของเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็เลยแนะนำลูกค้าไปว่าให้เปลี่ยนนะครับ ให้เป็นโมเดลหาหาตัวปีใหม่มาดีกว่า เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเก็บอะไร ไม่ต้องเก็บงานรถคันเก่าเยอะนะครับ จะเอาจับเปลี่ยนจับเปลี่ยนแล้วก็บิวเก็บสีอะไรพวกนี้ดีกว่านะครับ ก็เลยมาจบกันที่ได้รถมาเป็นปี สองพันหนึ่ง นะผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ test เครื่องยนต์เครื่องยนต์อะไรเรียบร้อย เครื่องสมบูรณ์เลย ก็เหลือรายละเอียดตัวรถนะครับ ลูกค้าอยากทำสีตัวรถ โดยที่ยืนพื้นเป็นสีดำนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดกระจุกกระจิกนิดหน่อย โดยอยากได้ลายไฟ ลูกค้ามี inspiration มาจากรถจี๊ปคันนี้ นี่ลายไฟด้านหน้าตัวพื้นเป็นสีดำก็เลย ตกลงกันเรียบร้อยนะครับว่าจะออกมารูปทรงไหนแล้วก็ทำแบบทำอะไรส่งให้ลูกค้าดูนะครับเบื้องต้นก็โอเคเรียบร้อยจบ เดี๋ยวก็ไปติดตามกันว่ารถคันนี้จะออกมาเป็นยังไงนะครับยังไงก่อนอื่นผมขอฝาก Facebook นะครับ Big Scooter Shop บี เค เค ครับผมแล้วก็ฝาก Subscribe กดกระดิ่งของช่อง Big Scooter Shop ด้วยนะครับใน YouTube นะครับ ถ้ายังไงก็จะมีรถแปลกๆมีคลิปรถแปลกๆมาให้ติดตามชมกันอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงรถคันนี้ Fusion ลายไฟจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันได้เลยครับผม
Thank you.